พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 12 ต่อไปนี้คือกฎหมายและบทบัญญัติซึ่งท่านจะต้องใส่ใจปฏิบัติตามในดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านประทานแก่ท่าน ตราบเท่าที่ท่านอาศัยอยู่ในดินแดนนั้น จงทำลายสถานบูชาทั้งปวงที่ชนชาติต่างๆกราบไหว้อยู่นั้นให้สิ้นซาก ชนชาติเหล่านี้เป็นชนชาติซึ่งท่านกำลังจะเข้าไปยึดครองดินแดนของเขา ไม่ว่าบนยอดเขา เนินเขา หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ จงทุบแท่นบูชา ทุบทำลายหินศักดิ์สิทธิ์ เผาเสาเจ้าแม่อาเชรา ทำลายรูปเคารพของเขา และกำจัดให้สิ้นชื่อไปจากที่นั่น อย่านมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของท่านตามแบบอย่างของพวกเขา แต่จงแสวงหาที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงเลือกสรรจากเผ่าทั้งหลาย เพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ให้เป็นที่ประทับ ท่านต้องไปที่นั่น จงนำเครื่องเผาบูชาและของถวายต่างๆ 10 ลด ของถวายพิเศษ เครื่องถวายตามคำปฏิญาณ เครื่องบูชาตามความสมัครใจ และลูกหัวปีจากฝูงแพะแกะ และฝูงวัวของท่านไปที่นั่น ท่านกับครอบครัวจะเลี้ยงฉลองกันต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่นั่น และจะชื่นชมยินดีในทุกสิ่งที่ท่านทำ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรท่าน ท่านอย่าทำตามใจชอบอย่างที่ท่านทำอยู่ที่นี่ในขณะนี้ เนื่องจากท่านยังไม่ได้เข้าสู่ที่พัก และดินแดนกรรมสิทธิ์ ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านกำลังจะประทานแก่ท่าน แต่ท่านจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นมรดก และพระองค์จะให้ท่านพักสงบจากศัตรูรอบด้าน เพื่อท่านจะมีชีวิตอย่างปลอดภัย เมื่อนั้น ท่านจงนำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้ากำชับไว้ คือเครื่องเผาบูชาและของถวายต่างๆ 10 ลดและของถวายพิเศษ และทรัพย์สินที่ดีทั้งหลายที่ท่านได้ปฏิญาณไว้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า มายังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเลือกให้เป็นที่ประทับเพื่อพระนามของพระองค์ จงชื่นชมยินดีต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่นั่น ทั้งท่าน บุตรชายบุตรสาว คนใช้ชายหญิงของท่าน และคนเผ่าเลวีในเมืองของท่านซึ่งไม่มีกรรมสิทธิ์ส่วนแบ่งของตนเอง จงระวัง อย่าถวายเครื่องเผาบูชาที่ไหนๆตามใจชอบ จงถวายเครื่องบูชาเหล่านั้นเฉพาะในสถานที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเลือกในเขตเผ่าใดเผ่าหนึ่งเท่านั้น และจงทำทุกสิ่งที่นั่นตามที่ข้าพเจ้าได้กำชับท่านไว้ อย่างไรก็ตามท่านอาจฆ่าสัตว์ในเมืองใดๆและรับประทานเนื้อได้มากเท่าที่ต้องการตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรท่าน เหมือนที่ท่านฆ่าละมั่งและกวางเพื่อรับประทานอยู่ในขณะนี้ ทั้งผู้ที่เป็นมลทินและไม่เป็นมลทินตามระเบียบพิธีก็รับประทานได้ด้วย แต่อย่ารับประทานเลือด จงเทลงบนพื้นเหมือนเทน้ำ อย่ารับประทานส่วนใดๆของสิ่งเหล่านี้ในเมืองของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสิบลดของข้าว เหล้าองุ่นใหม่ น้ำมัน หรือลูกหัวปีจากฝูงแพะแกะและฝูงวัว หรือสิ่งใดๆซึ่งท่านทูลปฏิญาณว่าจะถวายแด่พระเจ้า ของถวายตามความสมัครใจ หรือของถวายพิเศษ ทั้งท่าน บุตรชายบุตรสาว คนใช้ชายหญิงของท่าน และคนเลวีจากเมืองของท่าน จะต้องนำสิ่งเหล่านี้มารับประทานต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือก และจงปิติยินดีต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในทุกสิ่งที่ท่านทำ อย่าละเลยชนเลวีตราบเท่าที่ท่านอาศัยในดินแดนของท่าน เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ได้ทรงขยายพรมแดนตามที่ทรงสัญญาไว้ และท่านอยากรับประทานเนื้อสัตว์ พร้อมกับกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยากกินเนื้อ ท่านก็กินได้มากเท่าที่ต้องการ หากสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเลือกเป็นที่สถาปนาพระนามของพระองค์นั้นอยู่ไกลเกินไปสำหรับท่าน ท่านก็สามารถฆ่าสัตว์จากฝูงแพะแกะและฝูงวัวที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานตามที่ข้าพเจ้ากำชับไว้ และรับประทานในเมืองของท่านมากน้อยตามความต้องการ เหมือนที่ท่านรับประทานละมั่งหรือกวางอยู่ในขณะนี้ และแม้แต่ผู้ที่เป็นมลทินตามระเบียบพิธีก็สามารถรับประทานเนื้อนั้นได้ แต่จงแน่ใจว่าท่านไม่ได้รับประทานเลือด เพราะเลือดเป็นชีวิต อย่ารับประทานชีวิตพร้อมกับเนื้อ ท่านต้องไม่รับประทานเลือด จงเทเลือดลงบนพื้นดินเหมือนเทน้ำ อย่ารับประทานเลือด เพื่อจะเป็นผลดีแก่ท่านและบุตรหลาน เนื่องจากท่านได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ของถวายแด่พระเจ้าและสิ่งใดๆซึ่งท่านปฏิญาณไว้จะต้องนำไปยังสถานที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือก จงถวายเครื่องเผาบูชาบนแท่นของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งเนื้อและเลือด เลือดนั้นจะหลั่งลงข้างแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ส่วนเนื้อท่านรับประทานได้ จงใส่ใจปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้ที่ข้าพเจ้ามอบให้ เพื่อทุกสิ่งจะเป็นผลดีแก่ท่านและลูกหลานสืบไป เพราะท่านทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงามในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำลายล้างชนชาติต่างๆต่อหน้าท่าน ในดินแดนซึ่งท่านจะรุกเข้าไปยึดครอง แต่เมื่อท่านขับไล่พวกเขาออกไปและตั้งรกรากในดินแดนนั้น และหลังจากพวกเขาถูกทำลายไปต่อหน้าท่านแล้ว จงระวังอย่าหลงติดกับโดยไปไต่ถามเกี่ยวกับพระของชนชาติเหล่านั้นว่า ชนชาติเหล่านี้ปรนนิบัติพระของเขาอย่างไร เพื่อเราจะได้ทำตาม อย่านมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของท่านตามอย่างพวกเขา เพราะในการนมัสการพระของเขา พวกเขาล้วนทำสิ่งน่าชิงชังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเกลียด พวกเขาถึงกับนำบุตรชายบุตรสาวมาเผาเป็นเครื่องบูชาแก่พระของเขา จงพิเคราะห์ดูว่าท่านได้ปฏิบัติตามทุกสิ่งซึ่งข้าพเจ้ากำชับ อย่าเพิ่มเติมหรือตัดทอนเลย